สำบายดีครับ มาต่อ อี พี สองครับบานลายเซิ้งบั้งไฟนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คือต่อจากความนี่ครับ เข้าเข้าท่อน นะครับ ต่อความนี่เลยเนาะครับเนาะ อ่ะมาเริ่มไปกันเลยครับ ชัวร์ นะครับตบดีดทีเดียว นะครับ เอาอีกครับ ต่อนะครับ เอาอีกครับ อ่าต่อ เอาอีกครับ อ่าต่อครับ อีกครับ ต่อครับ อ่าส่วนมาฮอดนี่แล้วมันสิเป็น ความร้องได้ครับบาดนี้นะครับเอาอีกครับเริ่มต้นสมมติเข้าเข้า เข้า นี่ฮอดในบานความร้องมันสิเข้าความ นี่ครับ ลองเบิ่งครับ อ่าเอาอีกเลยครับ เอาอีกครับ เอาไหมครับ นี่มันกระเสียมาเข้าลูกไหลลงก่อนครับ เดี๋ยวไอ้มือนี้เอาให้มันได้ความนี้ก่อนครับ ความนี้นะครับ อ่าครับ ลองเอาไปฝึกเบิ่งครับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับนะครับ ลองไปฝึกเบิ่ง อี พี สามก็สิท่อนไหลลงครับครับท่อน อี พี สามก็จะเอาความไหลลงให้ครับ อันนี้ถ้าบ่ทันก็สามารถเลื่อนแล้วก็หยุดคลิปไปทีละนิดทีละนิดค่อยแก้เอาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สาม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ